นี่ รู้รึเปล่า ม.ปลายปีแรกมันเป็นยังไง
เฮ้ยเป็นไงบ้างปิดเทอม
ก็ดีอ่ะ
ของฉันนะนะแบบไปชายทะเลอะเจอแต่ผู้ชายเลยอะเอ้ยแต่ว่าวันนี้ฉันอะอยากนั่งกับ Warmz ก็เลยนั่งกับ Warmz ไปแล้วแต่ว่าเธอไปนั่งกับเด็กใหม่นะ
แกต้องนั่งทุกวันเลยดีอ่ะ
ใช่
นี่เธอขอนั่งด้วยได้เปล่า ขยันจัง ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อหมิว
อ๋อหมิวเราชื่อเฟิร์นนะ มาจากโรงเรียนอะไรอ่ะ
จอนเกียรติ
อ๋อ เราโรงเรียนเก่าเราพอนี่แหละ
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะ
แม่เราอยากให้คิดเรื่องเรียนอะ
ก็ไม่ต้องบอกแม่ได้อะ
เธอไม่เข้าใจอ่ะ
เราไม่เข้าใจตรงไหนอ่ะ
เราอธิบายเธอไม่ได้อ่ะ
ก็แค่อ่านหนังสือเพราะคบกับเราเธอก็ไม่ต้องบอกแม่ได้
ปู เขาไม่เข้าใจเราหรอก
ไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็นเธอเดินจากไปและตัวฉันคงทำได้แค่เพียงต้องยอมรับความจริง
เออ เราไม่เข้าใจ
ได้แค่เกิดมาเป็นทั้งคนที่รักเธอและคนที่เธอทิ้งคำบอกรักทุกวันที่ฉันนั้นเคยได้ยิน ไม่มีอีกแล้ว
อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ มีให้ของ
ใครให้แกมา
ใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเขาก็อยู่กับพวกแกใช่ป่ะ
เอ้ยเขินเขิน
ของภูห้องสามหรือเปล่า
เออฮะอะไรนะ
ฮะของภูห้องสามหรือเปล่า
ไม่รู้จักด้วยเหรอ
จริงเหรอแก
ทำไมถึงคิดว่าเป็นภูอ่ะเออทำไมภูอ่ะ
เห็นมันเดินมาแถวนี้
จริงเหรอไอ้ ไม่ใช่หรอกมั้ง เหรอ ไม่ใช่หรอกมั้ง
อะไรก็วันวาเลนไทน์ก็ต้องมีดอกไม้บ้าง
ไม่เราให้ใครไงเราให้ใคร
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ชั่วโมงนี้ ยังวิ่งตามความรัก ดูยากเย็นทั้งที่ไม่น่ายากแค่อยากรักใคร อยากมีใครสักคน ชั่วโมงนี้ เธอก็เป็นอย่างฉัน เราสองคนมีอะไรคล้ายกันฉันฝากให้เธอ กลับไปลองคิดดู เธอรอผู้ชาย
เฮ้ยนี่เขาได้หมีแกป่ะ
ไม่ใช่ดีก็เขาบอกฉันแล้วอ่ะ
เสียดายตอนบ่ายก็ต้องสอบอยู่แล้ว
ทำไม
อยากจะไปให้ของขวัญพี่หมิงตลอดพี่หมิงมห้าที่น่ารักน่ารักอะเมก้าหมิงอะ
โอ้ยแกก็ผู้ชายตลอดอ่ะ
แล้วไหนเมื่อไหร่เขาจะมาเนี่ย
ไม่รู้เนี่ยรออยู่
เฮ้ยคนนี้ป่ะ
มันคงเป็นความ
ใช่ไหม
ใช่
เราที่จะเอาผีมาให้
ยังยืนอยู่ตรงนี้
คนเธอให้ป๊อกกี้แล้วหรือเปล่า
มันคงเป็นความรัก
ใช่
ที่ทำให้ใจฉัน
ขอบคุณค่ะ
ไม่ยอม
เป็นแฟนกับเรานะ
เอ้ย
ยังไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไป
ข้าวยัง
เธอ
ยังเหมือนกันไปกินข้าวกันไหม
ความรัก ก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก
ครูยากจังเลย
ไม่ได้เลย
หวานจังเลยนะ
อยู่ห้องอื่นไม่ใช่หรอ มาทำอะไร ครูเพลินครูเพลิน
เฮ้ย เห็นไอ้หมิวมาโรงเรียนยัง
ยังเพราะว่าไม่ติดเออทำไมไม่รับ
เมื่อวานมันส่งข้อความมาหาเราอะประมาณว่ามันเหมือนคล้ายๆจะฆ่าตัวตายอะ เฮ้ยแล้วสรุปติดต่อไม่ได้ใช่ไหมคือมันส่งข้อความมาแล้วแบบมันมันบอกแล้วว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่าง แล้วก็ลาก่อนนะเสร็จเมื่อกี้เราเจอครูนาครูนาบอกว่าเมื่อวานที่สอบกันนะมันสอบตก
เป็นไปไม่ได้
ใช่เราก็เลยตกใจไงเราว่ามันมันแปลกๆด้วยมันส่งข้อความมาอย่างนั้นอะ ใช่มันช็อกหรือเปล่า
ปกติมันท็อปตลอดนะ
เออคือข้อความแบบนั้นอ่ะใครก็ต้องคิดว่าฆ่าตัวตาย
เฮ้ย
เดี๋ยวมา
ไปไหนวะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยไปไหน
เอ้ามิวไม่อยู่ โทรศัพท์มิวด้วยว่ะ ค้นซะหน่อยดีกว่า หืม มิวคุยกับเพลินนี่ นี่มิวชอบเพลินนะเนี่ย แล้วที่บอกเลิกกูอะ อย่างนี้ยอมไม่ได้แล้ว เป็นแฟนกับเรานะ
ค่ะแม่
หมิว ครูวรรณาโทรมาบอกว่าเธอสอบตกจริงเปล่า
หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูพยายามแล้ว
แม่คิดว่าเธอยังพยายามไม่พอนะหมิว ไม่งั้นผลมันจะออกเป็นอย่างนี้เหรอ
หนูขอโทษค่ะแม่หนูขอโทษจริงๆแม่คะหนูขอโทษ
แม่เบื่อแล้วนะ เธอกลับมาฟังพ่อเธอด่าเธออีกรอบก็แล้วกัน
เฮ้ยหมิวขอยืมลูกศิษย์หน่อยดิ เฮ้ยขอยืมหน่อย ขอยืมหน่อย
เพียงคนหนึ่ง แอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้น
ยืมหน่อย
อยู่ภายใน
เดี๋ยวได้นะอยาก
ก็ไม่เคยเปิดเผยไป
นะนะขอ
ด้วยกลัวจะเสียใจ จะเสียเธอ
อ่ะฉันไม่ใช่ของแกหรอก
ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหว
อืมขี้เกียจอ่านอ่ะน่าเบื่อ
เธอสบตา
เฮ้ยอ่านก่อน
กลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป
เฮ้ย หลับจริง เฮ้ย
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป หากเป็นใคร ไม่ใช่เธอ สักวันอาจให้รู้อาจบอกไป แต่เป็นเธอ ที่คุ้นเคย
หรอ ไม่ใช่หรอกมั้ง
ก็เลยต้องยับยั้ง
ถูกไหมเนอะ
คอยชั่งใจ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ
นี่แหละนะ ม สี่ มปลายปีแรก มันก็อาจจะดูเศร้าๆนะ เพราะปีนี้เราต้องเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะไปหมด แต่ก็อย่าลืมนะ มปลายอ่ะมันมีแค่ครั้งเดียว อย่าไปคิดอะไรมาก แค่ใช้มันให้เต็มที่และมีค่าที่สุด แค่นั้นก็พอแล้ว โชคดีนะ
อยากถามสักครั้งว่าเธอเหงาไหม หรือต้องการใครสักคน เมื่อมองดูดาวที่ฟ้าเบื้องบนสักคน อยู่ข้างๆเธอ อยากถามสักครั้ง
แล้วมันส่งข้อความมามันส่งว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างลาก่อน ยังยังยัง เฮ้ยติดต่อเห็นไอ้หมีบ้างไหมว่ามันมาโรงเรียนเนี่ย ไม่รู้ว่า จริงไหมใครๆก็ต้องคิดว่ามันฆ่าตัวตายเลย
ฮะจริงดิ
ไม่เห็นใคร
โอ้ย
เดินให้ครู ไม่เดียเลย เฮ้ยทำแล้วมาดิเออเออไม่เข้าใจ
เห็นมือ
เฮ้ยกลัวกล้องหายอะ